สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่อง Kawklong Channel และเพจร้านรถมือสองเชียงใหม่ Absolute Used Car อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านจะขอนำเสนอเป็นรถ Eco Car ประหยัดน้ำมันอีกคันหนึ่งนะครับผม เป็นอีกแบรนด์หนึ่งครับ นั่นก็คือ Mazda 2 Skyactiv High Plus ตัวนี้จะได้เป็นเครื่อง 1.5 ดีเซลนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งจะเป็นตัว Hatchback หรือว่าทรง 5 ประตูนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับเรียงลำดับตาม step เลยนะครับโคมไฟนะครับตัวนี้จะได้เป็นโคมไฟ multi-reflector หรือพร้อมกับไฟสปอตไลท์หรือว่าไฟตัดหมอกตรงนี้นั่นเองครับผมในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็จะออกเป็นทรงห้าเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับก็จะเป็นล้อแม็ก 10 ก้าน 4 รูครับผมมาพร้อมด้วยยางดันลอปนะครับ ซึ่งจะมีขนาดหน้ายางอยู่ที่ 185/55 R16 หรือว่ายางขอบ 16 นั่นเองครับผม มาดูในส่วนของ body ด้านข้างกันบ้างนะครับ ก็จะออกแบบเป็นริ้วๆแบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ลู่ลมนะครับผมจะเป็นทรงสไตล์ที่สปอร์ตขึ้นกว่า Mazda 2 ตัวก่อนๆนั้นนะครับผมนี่นะฮะนี่ผมจะแพนกล้องไปด้าน body ข้างๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นริ้วๆแบบนี้ครับตั้งแต่ประตูหน้ายันประตูหลังไปจนถึงด้านแก้มท้ายเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหลังนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะครับสำหรับตรงกลางนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Mazda นะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นคำว่า Mazda 2 นะครับ และด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะแสดงสัญลักษณ์คำว่า Skyactiv Technology D ครับ D ตัวนี้ก็คือหมายถึงเครื่องดีเซลนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันต่อนะครับ ตัวนี้ก็เปิดฝาท้ายด้านหลังออกแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีโช้คค้ำยันอยู่สองข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีโช้คค้ำให้นะครับ นี่ เปิดออกมาก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับแฮชแบ็ก5ประตูครับ เช่นเคยนะครับ หลังจากเปิดฝาท้ายให้ดูแล้วนะครับ ก็จะพามาดูจุดต่างๆนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจนะครับ อยากจะได้รถ Mazda 2 Skyactiv เครื่องดีเซลนะครับ ก็จะพามาดูแต่ละจุดแต่ละจุดกันนะครับ ให้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับผมนี่ หากดูไม่หนำใจนะครับ ก็เข้ามาดูที่ร้านและทดลองขับได้นะครับผม เปิดทุกวันนะครับผมตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ มาดูด้านช่องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฝาปิดช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายให้นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมถอดออกให้นะครับ มาดูกันนะฮะ อันนี้ก็ถอดออกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ก็สามารถถอดออกได้แล้ว แบบนี้นะครับผมนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับหลังจากถอด ฝา ปิดด้านท้ายออกนะครับ ซึ่งเบาะด้านหลังนะครับตัวนี้จะสามารถพับได้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการพับเบาะด้านหลังให้ดูนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินกันก่อนนะครับก็จะมียางอะไหล่นะครับที่ขันล้อนะครับผมแล้วก็แม่แรงจะอยู่ตรงใต้ท้องอ่างด้านท้ายตรงนี้นะครับ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม มาดูในส่วนของกุญแจกันบ้างนะครับสำหรับ Mazda 2 คันนี้นะครับก็จะมีกุญแจให้ลูกค้าทั้งหมดอยู่2ดอกนะครับซึ่งจะเป็นกุญแจหลักและกุญแจสำรองจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับท่านผู้ชมครับแบบนี้นะครับนี่นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับกุญแจรีโมทนะครับ มา เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ในส่วนของวิธีการเปิดประตูนะครับเราก็ไม่ต้องใช้รีโมทไปกดแล้วนะครับเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะกดปุ่มนะ นี่อันนี้ก็จะปลดล็อกให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันต่อนะครับนี่ก็เปิดออกมาปุ๊บ สำหรับภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับทั้งคอนโซลนะครับทั้งเบาะทั้งพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีดำนะครับเข้มนะครับผม ในส่วนของเบาะนะครับตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังผสมผ้านะครับท่านผู้ชมครับจะมีแถบแดงตรงกลางเบาะตัวนี้นะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับก็จะมีประตูกระจกไฟฟ้านะครับให้อยู่ทั้งหมดอยู่4บานนะครับบานคู่หลังนะครับแล้วก็บานคู่หน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปลดล็อกแล้วก็ตัวล็อกประตูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกกระจกสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างด้านซ้ายและขวานะครับซึ่งออปชันจะเสริมขึ้นมาคือจะสามารถพับกระจกให้ลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับออปชันที่เสริมมาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Push Start นั่นเองครับหรือว่าปุ่ม Start นะครับวิธีการสตาร์ทรถเราก็เหยียบแป้นเบรกนะครับกดเหยียบแป้นเบรกค้างไว้แล้วก็กดปุ่มตัวนี้เลยค้างไว้ครับ นี่ตัวนี้ รถก็เริ่มสตาร์ทแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากเราสตาร์ทเสร็จนะครับหน้าตา คอนโซลหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยสปอร์ตนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะออปชั่นต่างๆมีครบครันนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละจุดนะครับมาดูในส่วนของแอร์กันก่อนนะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นแอร์ออโต้นะครับเราก็หมุนแบบนี้นะครับ นี่นะ อันนี้แอร์ก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับสำหรับแอร์ของ Mazda ถ้าจะมีอยู่2ระบบนะครับตัวนี้จะเป็นระบบความเย็นแล้วก็จะเป็นฮีตเตอร์ให้สำหรับหน้าหนาวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะเขาอาจจะไม่มีครับแต่ Mazda 2 เขาเสริมให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับลมนะครับเป่าหน้าเป่าหน้าเป่าเท้านะครับหรือว่าเป่าเท้านะครับหรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวไล่ฝ้านะครับนี่ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ปิดไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระดับแรงของลมนะครับ เราต้องการแรงแค่ไหนก็ปรับได้นะครับ มาดูในส่วนของเครื่องเสียงกันบ้างนะครับตัวนี้จะได้เป็น เครื่องเสียงหน้าจอทัชสกรีนนะครับสามารถทัชแบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะทัชแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งเราจะสามารถควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับอันนี้เราก็จะเร่งเสียงให้นะครับ นะ
สู่ขวัญคลินิกโทร 095 694 4666
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การควบคุมเครื่องเสียงนะครับ สำหรับออปชันของเครื่องเสียง Mazda คันนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเล่นไม่ว่าจะเป็นเพลงต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นการสื่อสารนะครับ หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธสามารถรับสายโทรออกได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Navigator นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่าต่างๆ เมนูต่างๆเข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับลำดับสุดท้ายนะครับ เราจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้อยู่นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้ผมก็เปิดทิ้งไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มาฟังเสียงกันนะครับ ตัวนี้นะครับ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แล้วนะครับ นี่นะฮะ เครื่องยนต์นิ่งนะครับทำงานปกตินะครับ ไม่มีอาการสั่นใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งทางร้านของเราจะดูแลให้ลูกค้านะครับ มีบริการหลังการขาย 6 เดือนนะครับ มีปัญหาต่างๆ เข้ามาเคลมได้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ซ่อมเองนะครับ ทางร้านยินดีบริการดูแล ระบบเครื่องยนต์และระบบเกียร์ให้นะครับ 6 เดือนนะครับผมท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะ อุปกรณ์ต่างๆทำงานปกตินะครับ สำหรับเครื่องดีเซลก็จะได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องเบนซินจะเงียบกว่านี้นะครับ แต่ว่าจะได้เครื่อง1,300นะครับ ตัวนี้จะได้เครื่อง1,500นะครับ หากใครอยากได้รถเครื่องยนต์ที่มีกำลังส่ง แรงนะครับ แนะนำเป็นคันนี้นะครับ Mazda 2 Skyactiv 1.5 ดีเซลนะครับผมนะฮะ สนใจเข้ามาดูรถพร้อมทดลองขับที่ร้าน Absolute Used Car ได้เลยนะครับ